สนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตร ตาหัววัวคันไถ
สวัสดีครับ Siamsport YouTube Channel นะครับ ขอพาท่านผู้ชมมาที่ Japan National Stadium ชมเกมฟุตบอลคู่ชิงชนะเลิศลูวานคัพนะครับ เป็นฤดูกาล 2023 วันนี้อวิสปาฟุกุโอกะจะลงสนามพบกับอุราวะ เรดส์ไดมอนด์นะครับ เอาครับผู้ตัดสินให้สัญญาเริ่มเกมแล้วนะครับ เป็นทางด้านของอวิสปาฟุกุโอกะจากซ้ายไปขวามือท่านผู้ชมนะครับ ได้ออกสตาร์ทเกมก่อน โอ้โหเล่นดีเลยครับอวิสปาวันนี้ครับ ขึ้นขวาทางฝั่งของคอนโนะโยกจี้ด้วยซ้ายซ้ายตรงนี้ซัดขวาตัดเข้ามาด้านใน 1-0 เลยครับโอ้โหได้ประตูขึ้นนำแล้วครับอวิสปาฟุกุโอกะ
โอ้โหต้องบอกว่ามาดีจริงๆครับอวิสป้า โอ้เอาแล้วครับอวิสป้าฟุกุโอกะออกนำไปก่อน1-0นะครับ โอ้ทำกันอย่างสวยครับ แล้วดูครับบอลมาทางฝั่งขวานะครับคาซึยะคอนโนะครับเดี่ยวๆกล้าล่ากล้าลุยครับไปสุดเส้นรถปาดโอ้โหมาจากข้างหลังครับ นี่คือทีเด็ดของฟุตบอลญี่ปุ่นเลยครับ ปาดเข้าไปเนี่ยแล้วเดี่ยวๆแบบนี้ก็ไม่เหลือสิครับเอาครับ เกมน่าจะมันมากขึ้นครับโอกิวระไม่เข้าครับจังหวะนี้ไปปล่อยให้คอนโนะมีพื้นที่มีเวลาแล้วปาดเข้ามาซากาอิก็ไม่ทันครับ
ไมชิบะ ดึงหนีครับมีซ้อนตัดเข้ามาด้านในเราได้ด้วยตรงนี้มีโอกาสซัดซ้าย จังหวะจบของโมริยามะไปตรงตัวจุสกุนิชิกาวะเลยครับ อวิสปานี่รับในแดนทั้งหมดเลยครับให้มาถึงโคอิซุมิพลิกดีได้สวยครับโคอิซุมิมาได้ครับได้ลุยไปในกรอบเขตโทษขยับยึกอยู่นิดนึงซ้ายซ้ายแล้วเปิดไปเสาสองต้องมงทิ้งออกไปโอ้โหเป็นไดกิมิยะครับ
โอ้โหน่าเสียดายครับลูกนี้โยชิโอโคอิซุมิครับ
เอาครับลุ้นฟรีคิกตรงนี้กันครับ อิเดกุจิ ล้มลงไปแต่ว่าโอ้โหลูกนี้เป็นเซฟของชุสกุนิชิกาวะโอ้ไม่เสียประตูที่2ครับคนที่มงเนี่ยเป็นมิยาครับ
โอ้ยเกือบโดนครับ
เก็บแถว2ออกมาให้กับไม หยอดย้ำเข้าไปครั้งหนึ่งยังติดมงเสยขึ้นมาโดยโช ขยับเข้าหาโดยคอนโนะครับคอนโนได้ตวัดได้ยิงโอ้โห 2-0 เลยครับจากมิยะ
โอ้โหนี่ครับอย่างที่บอกวันนี้ทีเด็ดจริงๆครับลูกเปิดจากริมเส้นส่งอวิสป้านำอุราวะ 2-0 ครับ ดูอีกครั้งครับปล่อยให้บอมแบบนี้เนี่ยอวิสป้าชอบครับ แล้วดูจังหวะของคอนโนะอีกแล้วครับกระชากสุดเส้นปาดและมิยะครับโอ้โห ซัดด้วยซ้ายครับไม่เหลือ แล้วดูคอนโนะนี่2แอสซิสต์แล้วนะครับวันนี้โดดเด่นจริงๆครับ
แล้วประตูที่ได้นี่คล้ายๆกันนะครับลูก1ลูก2ครับคือจังหวะโยกแล้วตบเข้ามาพอตบเข้ามาเนี่ยไปเจอจุดเกรงใจเกมรับด้วยครับ
ครับและจบครึ่งแรกเลยครับเป็นอวิสป้าฟุกุโอกะนะครับ นำอุราวะ เรดไดมอนด์ 2-0 นะครับ
ขยับขึ้นมาจากเซนเตอร์แบ็กเลยครับดรัสกอรี่เลี้ยงตัดเข้าในยังไปได้ต่อโอ้โหดึงตรงนี้โอ้จุดโทษเลยครับ
โอ้โหก็
โอ้เรียบร้อยครับ
โอ้ฮอยบาเทนครับฝันร้ายเลยครับอวิสป้าเดี๋ยวดูว่ายังไง เนี่ยดึงแล้วเตะด้วยครับโอ้โห ในกรอบเขตโทษครับ คือเสียเหลี่ยมเลยครับลูกนี้ของฮอยบาเทน เนี่ยครับ <laughs> คือเขาดูว่าฟาวเนี่ย ในกรอบหรือเปล่า ก็เนี่ยเช็คเสร็จแล้วครับจุดโทษครับ
ยามากิชิดวลกับชุสกุนิชิกาวะแล้วจิ้งโอ้โหเซฟครับชุสกุนิชิกาวะยังอยู่ที่ 2-0 นะครับ
โอ้โหแต่ 2-0 นั่นมันเป็นสกอร์ที่ถ้ากลับมาแล้วกลับมาได้เลยนะครับ
บอลเข้าช่องโคเซกันเต้ตบเข้ามาด้านในเอ้าแล้วข้ามไปหมดพื้นที่ตรงนี้ถึงโอคุโบะโอ้โหโดนสไลด์ขวางไว้ก่อนนะครับเกมจะสวนมาเหมือนกันครับอวิสปา คานาโมริ ทิ้งยาวๆไม่แม่นครับ
แล้วอุราวะพยายามจะฟ้องว่าจังหวะนี้เขามองว่าควรเป็นจุดโทษนะครับทางฝั่งอุราวะแต่ผู้ตัดสินยังไม่ได้ว่าอะไรดูกองเชียร์อุราวะ ตะโกนแหกปากกระจุยครับ แต่จะดูว่าลูกนี้จุดโทษหรือเปล่าครับ ก็มีโอ้โหมีจังหวะปะทะกัน2ซ้อนนะครับ เนี่ยต้องเช็คนะครับผมมีโอกาสเหมือนกันนะครับลูกนี้ โอ้โห นี่จะดราม่าในดราม่าอีกหรือเปล่า ไม่ครับ ไม่จุดโทษครับลูกนี้
ยาสุอินี่ลงไปเชื่อมนะครับเคนอิวาโอ บอลมาถึงฮิโรกิซากาอิกัปตันทีมเปิดไปลุ้นเอาในกรอบบอลลอยมาตรงนี้มีโอกาสได้ซัดมาแล้วครับ 1-2 ครับจากอากิโมโตะ
โอ้โหนี่ครับสำรองทีเด็ดแล้วลูกนี้ ดูครับโอ้โหทำได้สวยมากครับวางยาวๆแล้ว จับบอลแรกลงดีมากแล้วยิงด้วยซ้ายอย่างคมครับอุราวะดูครับวางยาวอาคิโมโตะวิ่งมาเหลี่ยมดีกว่าพักแล้วซัดซ้ายเลยครับไม่ทันครับ โอ้โซนเกมรับของอวิสป้าแตกครับวันนี้ต้องชมการวางบอลและการเอาบอลลงของอาคิโมโตะครับโอ้โห คือจับบอลลงเนี่ยคือมันยิงได้เลยครับดูว่าพัก ด้วยอกนี่ครับ บอลลงแล้วซัดแบบไม่ต้องจับครับโอ้โห บอลแรงทิศทางดีครับเอาครับ 1-2 เอามาแล้วครับเอกนิษฐ์ปัญญาครับหลายคนรอเอาครับเจ้าบุ๊กกำลังจะลงสนามนะครับ
อากิโมโตะ มาถึงโคเซ่การเตะระยะทำการโอ้โหซัดลูกนี้ติดเซฟครับ แล้วได้เป็นเตะมุมครับ
เอาครับ เอาครับทางฝั่งของเอกนิษฐ์ปัญญากำลังจะลงมาแล้วนะครับ แทนที่ของเคนอิวาโอครับ ไม่มีมิดฟิลด์ตัวรับแล้วครับตอนนี้ ตัวรุกนี่ข้างบนหมดเลยครับ นี่ครับเอกนิษฐ์ปัญญาเอาครับ เกมลุกเต็มสูบลุ้นเจ้าบุ๊กกัน โอ้วันนี้ถ้าเกิด จะแจ้งเกิดต้องแจ้งนัดนี้เลยนะครับ ส่ง หมดแล้วครับเกมลุกของอุราวะวันนี้
มาลุ้นปังย่ากันครับหรือว่าเอกนิษฐ์ปัญญาครับ โอคิวาระให้มาที่เอกนิษฐ์หมุนแล้วเลือกเปิดเข้ามาในกรอบยังติดอยู่มาถึงโคเซ่การเต้โอ้โหจับมิลันแล้วยิงลูกนี้โอ้โหบอลชนเสา แล้วได้ซ้ำอีกทีของยาสุอิก็ยังติดอยู่ครับ เปิดเข้ามาตรงนี้ นากาอิชิปัดออกมาแล้วตัดทิ้งอีกทีครับ ไปอีกฝั่งหนึ่งนี้เปิดเข้ามาของเลสครับยังติดโทชิมะอยู่ แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมเลยครับเป็นอวิสปาฟุกุโอกะ เฉือนเอาชนะอุโรเรสไปสุดมันเลยครับ2-1
โอ้โหเป็นเกมสุดดราม่าจริงๆนะครับ วันนี้อุราวะ เรดไดมอนด์แพ้อวิป้าและอวิป้าเป็นแชมป์ลูวานคัพครั้งแรกเลยนะครับ ต้องยอมแล้วว่าในความพยายามครับนี่ครับน้ำตาแห่งความสำเร็จของอวิป้า ฟุกุโอกะนะครับ
ชูถ้วย อวิสปาฟุกุโอกะนะครับ แชมป์ ลูวานคัพนะครับ
อืม
ฤดูกาล 2023
ของเขาโปรยกระดาษนะของเราจุดพลุ
ของเราปุ้งปังปุ้งปัง
ของเรานี่มีพวกแบบว่าไอตัวเขาเรียกอะไรพลุลมอ่ะ
ใช่ใช่เป็นแบบว่าอู้นี่ครับพี่โย
นั่นไงก็คือมันเป็นความตื้นตันที่แบบโหใครมันจะเชื่อไง
มันทุกนัด สดทุกคู่ ดูฟรีทั้งฤดูกาลติดตามชมการถ่ายทอดสดเจลีกได้ทาง YouTube Siamsport